วิธีการจัดเก็บนะคะมีหลายวิธีด้วยกันเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วิธีแรกเลยเป็นการเก็บรักษาที่อุณหภูมิของตู้เย็นและตู้แช่แข็งนะคะ กลุ่มแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ จะเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะคะ ห้องเก็บเนื้อสัตว์ก็จะมี สอง กลุ่มด้วยกัน ห้องเย็นนะคะ หรือ cold room นะคะ จะเก็บเนื้อสัตว์ที่ซื้อมาแล้วนะคะ เก็บที่อุณหภูมิไม่เกิน สี่ องศาเซลเซียสนะคะ วิธีนี้จะเก็บรักษาเนื้อสัตว์ได้ สองถึงสาม วันค่ะ ขอแนะนำก่อนนะคะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยถ้าเรายังไม่นำมาใช้ในการประกอบอาหารนะคะ ไม่ควรล้างและแช่ตู้เย็น เพราะจะทำให้เกิดการเสื่อมเสียคุณภาพได้ง่ายนะคะ สองนะคะ จะเป็นห้องแช่เยือกแข็งนะคะ Deep Freezer ค่ะ เป็นการเก็บเนื้อสัตว์ที่อุณหภูมิต่ำมากเลยนะคะ ก็คือติดลบ สิบแปด องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ วิธีนี้เก็บได้นาน สิบสองถึงสิบแปด เดือนด้วยกันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเก็บอาหารประเภทผักผลไม้นะคะ ซึ่งผักผลไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็ควรที่จะเก็บอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียสนะคะ การเก็บรักษาผักและผลไม้ที่อุณหภูมิต่ำเกินไป จะทำให้ผักเกิดการบอบช้ำได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นผักประเภทใบขอยกตัวอย่างนะคะ พวกผักชีนะคะ ผักชีลาว กลุ่มนี้นะคะ เวลาที่เราเก็บอุณหภูมิที่ต่ำกว่า แปด องศาเนี่ย จะเกิดการช้ำน้ำได้ง่ายนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการเก็บอาหารสดประเภทอื่นๆนะคะ เช่นไข่ ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ควรเก็บที่อุณหภูมิประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ และควรที่จะมีบรรจุภัณฑ์หรือภาชนะที่มิดชิดในการเก็บรักษาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ ให้สมมุติว่าเป็นตู้แช่ของแต่ละที่แต่ละร้านแล้วกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละที่มีวิธีการจัดเก็บแบบนี้หรือเปล่านะคะ ขอทวนให้เลยนะคะ อย่างเช่น การเก็บผักผลไม้นะคะ ก็เราจะเก็บที่อุณหภูมิ แปดถึงสิบ องศาด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นพืชหัวอย่างเช่นมันฝรั่งนะคะ แครอทไม่ควรที่จะล้างและนำมาแช่นะคะ เนื่องจากว่ามันฝรั่งเมื่อล้างและนำมาแช่เนี่ย ในส่วนที่รากเขาออกมาเนี่ยจะเป็นการสะสมสารพิษนะคะ เมื่อบริโภคเข้าไปแล้วก็จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งได้นะคะ แล้วก็การเก็บนมไข่หรือพวกผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆนะคะ เก็บที่อุณหภูมิ ห้าถึงเจ็ด องศาค่ะ ช่องแช่เย็นนะคะ อย่างเช่นเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ จะเก็บที่ ศูนย์ถึงห้า องศาด้วยกันค่ะ ในส่วนของช่องแช่แข็งนะคะ ก็จะเก็บพวกเนื้อสัตว์ที่ต้องการเก็บไว้ได้นานๆนะคะ อย่างเช่นเนื้อหมูบดนะคะ เนื้อวัวนะคะ หรือประเภทพวกอาหารซีฟู้ดก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการจัดเก็บในสภาพแห้ง หรือในแต่ละที่ก็จะเรียกว่า dry store นะคะ จะเป็นการเก็บอาหารและวัตถุดิบอื่นๆที่ไม่ส่งผลเสียต่อการเสื่อมคุณภาพนะคะ เช่นอาหารแห้งปลากระป๋อง เครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ สามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิไม่ต่ำมากนะคะ ในที่นี้ก็คือว่าไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาด้วยกันนะคะ เป็นอาหารแห้งที่มีปริมาณน้ำต่ำ เช่น ข้าวธัญพืชนะคะ แป้งน้ำตาลต่างๆนะคะ ฉะนั้นในส่วนของ dry store ตรงนี้จะต้องมีในส่วนของการเข้ามาเช็คอุณหภูมิในแผนก dry store ตลอดนะคะ เนื่องจากอุณหภูมิหรือสภาวะอากาศในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ก็จะส่งผลให้ในเรื่องของอุณหภูมิในห้องเก็บที่เป็นประเภท dry store นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือเรียกได้ว่าเป็นอุณหภูมิที่ไม่คงที่นะคะ ขั้นตอนในการจัดเก็บวัตถุดิบนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยนะคะว่าเมื่อเราได้สินค้าแล้วเนี่ยเราควรที่เข้าสู่กระบวนการไหนนะคะ อันดับแรกเลย การตรวจสอบรับสินค้าที่นำมาเก็บรักษานะคะ วัตถุดิบที่ส่งแล้วจะต้องมีเอกสารใบกำกับมาด้วยนะคะ เพื่อใช้สำหรับการตรวจสอบในเรื่องของปริมาณคุณภาพของวัตถุดิบที่เราสั่งไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตัววัตถุดิบที่สั่งไปเนี่ยจะต้องถูกต้องตามสเปคที่พ่อครัวระบุไว้ด้วยนะคะ ต่อไปการตรวจสอบและจัดเตรียมพื้นที่ในการจัดเก็บวัตถุดิบนะคะ ควรตรวจสอบพื้นที่ที่จะจัดเก็บและจัดวาง และควรทำความสะอาดพื้นที่ล่วงหน้าก่อนที่วัตถุดิบจะนำส่งถึงห้องครัวนะคะ การขนย้ายวัตถุดิบเพื่อการจัดเก็บนะคะ เป็นการดำเนินการขนย้ายวัตถุดิบไปเก็บในพื้นที่ต่างๆที่มีความเหมาะสม และไม่ส่งผลต่อการปนเปื้อนหรือการเสื่อมการเสื่อมสภาพของวัตถุดิบด้วยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการควบคุมการขนย้ายและการตรวจรับนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการตรวจรับวัตถุดิบ การคัดแยกประเภทของกลุ่มของวัตถุดิบ พร้อมกับการติดป้ายบ่งชี้นะคะ เพื่อเป็นการระบุว่าวัตถุดิบหรือสินค้าต่างๆที่มาส่ง ส่งวันไหนนะคะ ปริมาณหน่วยกำกับน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใครเป็นผู้ตรวจรับนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทราบในเรื่องของการจัดทำวัตถุดิบและการหมุนเวียนสินค้า หรือเราจะเรียกว่าการจัดทำแบบ ไฟโฟ นะคะ first in first out ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นขั้นของการบันทึกข้อมูลการตรวจรับวัตถุดิบนะคะ เมื่อทำการจัดเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการลงบันทึกข้อมูลประจำวันหรือประจำสัปดาห์นะคะ ควบคุมการขนย้ายและการตรวจรับนะคะ เป็นกระบวนการตรวจนับวัตถุดิบ การคัดแยกประเภทของวัตถุดิบแต่ละชนิดนะคะ พร้อมทั้งควรที่จะมีการติดป้ายบ่งชี้ระบุประเภทของวัตถุดิบด้วยนะคะ ตัวป้ายบ่งชี้นะคะ จะเป็นเอกสารกำกับในเรื่องของวันเดือนปีที่เรารับวัตถุดิบนะคะ การคัดแยกของ สินค้าหรือวัตถุดิบแต่ละชนิดด้วย และรวมถึงการเช็คข้อมูลย้อนหลังนะคะว่าใครเป็นผู้ตรวจรับวัตถุดิบนะคะ ซึ่งตัวป้ายบ่งชี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ในเรื่องของเวลาที่พ่อครัวจะนำวัตถุดิบออกมาใช้นะคะ เขาจะรู้ว่าเขาควรที่จะหยิบ ผักถุงไหนออกมาใช้ก่อนนะคะ หรือเราจะเรียกว่า ไฟโฟ นะคะ first in first out นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการลงบันทึกข้อมูลการรับวัตถุดิบนะคะ เมื่อตรวจสอบและติดป้ายบ่งชี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการลงบันทึกข้อมูลเอาไว้ค่ะ เพื่อใช้ในเรื่องของการทวนสอบการนับวัตถุดิบและในเรื่องของการตรวจเช็คเรื่องอายุการเก็บรักษาด้วยนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นในเนื้อหาเกี่ยวกับการเก็บวัตถุดิบ การรักษาคุณค่าของอาหารตามหลักโภชนาการ และสาเหตุที่ทำให้อาหารเกิดการเน่าเสียด้วยค่ะ